เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ NBT ขอนแก่น ปฏิบัติงานบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมชื่นชมการใช้ภาษาถิ่นสื่อสารกับพี่น้องชาวอีสาน และเป็นที่ไว้วางใจของประชาชนในพื้นที่ นายทัชชายานัท เจียรธนัทกานนท์ เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการปฏิบัติงานของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่น สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยดรพรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ตรวจเยี่ยมการบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องแสดงใหญ่ จากนั้นได้ไปเยี่ยมชมห้องควบคุมการออกอากาศ เอ็ม ซี อาร์ หรือ Monitor Control Room และรับฟังข้อจำกัดในการออกอากาศ พร้อมแนะนำแนวทางการปฏิบัติงาน
นายทัชชายานัทเจียรธนัทกานนท์นะคะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้บอกว่าจากการเยี่ยมชมการดำเนินงานพบว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นและหน่วยงานในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งมีความพร้อมอย่างสูงค่ะในการผลิตข่าวสารในภูมิภาคอีสานนะคะมีการใช้ภาษาถิ่นนำเสนอข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นที่ถูกใจแล้วก็ได้รับการความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็จะนำข้อจำกัดเรื่องของการสื่อสารกับกลุ่มคนพิเศษไปพัฒนาแนวทางการออกอากาศเพื่อพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยต่อไปค่ะไปฟังเสียงของท่านทัชชายานัทเจียรธนัทกานนท์เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ท่านคะในโอกาสที่มาตรวจเยี่ยมการทำงานของที่นี่อะค่ะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีข้อเสนอแนะด้านการทำงานยังไงบ้าง
ครับวันนี้เราก็ผม นะครับก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับและก็ให้กำลังใจกับชาว NBT นะครับ ที่เขตหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้มาดูในส่วนของทั้งห้องส่งนะครับแล้วก็ดูในส่วนของสตูดิโอต่างๆนะครับครับก็ ได้เห็นภาพ แล้วก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับก็ทราบประเด็นปัญหาแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาของเรานะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการสื่อสารนะครับและการประชาสัมพันธ์นะครับการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องของทางกรมประชาสัมพันธ์หรือทางภาคเอกชนนะครับ มันก็มีการแข่งขันซึ่งตรงนี้เราก็ต้องต้อง ผลักดันนะครับแล้วก็ พัฒนาร่วมกันนะครับเพื่อให้มันเกิดประโยชน์กับภาคประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ